สุดเซ็งสาวสั่งเมนูโปรดขาหมูพะโล้ราดข้าวได้ไข่1ฟองหมู2ชิ้นแบบนี้เกินไปไหมวันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ในขณะนี้นะคะเมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้โพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคแชร์ประสบการณ์ซื้อข้าวราดแกงที่เธอจะไม่มีวันลืมเลยโดยเจ้าของโพสต์นะคะได้ระบุข้อความค่ะว่าอาหารจานโปรดขาหมูพะโล้แต่ต้องจำอีกนานราดแกง1อย่าง40 บาทนี่คือตัวอย่างจริงไม่มีตัวประกอบใดๆปลอมุมบนที่คิดว่าเป็นผักฟรีไม่ใช่นะคะเราสั่งเพิ่มเซตปลาทูผักพริกกะปิอีก60 บาทค่ะพร้อมกับที่เธอได้แนบภาพข้าวราดแกงเมนูขาหมูไข่พะโล้สำหรับตัวข้าวก็มีปริมาณพอเหมาะกำลังดีนะคะส่วนกับข้าวที่ราดมามีเพียงแค่ไข่1ฟองและหมู2ชิ้นเท่านั้นค่ะและมีน้ำราดอีกนิดหน่อยงานนี้ก็ทำเอาโลกโซเชียลวิจารณ์สนั่นเลยทีเดียวนะคะมีทั้งฝ่ายที่เข้าใจเจ้าของโพสต์จวกร้านอย่างแรงอาทิทานข้าวแบบมินิมอลเหรอคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเป็นเรากำลังหิวมากๆร้องไห้เลยนะทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ไม่อิ่มแน่ๆคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าแกก็น่าจะราดน้ำให้พออบอุ่นบ้างไหว้เจ้าที่ยังเยอะกว่านี้เลยเกินไป คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าน้ำราดยังงกคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเต้าหู้ไม่มีด้วยคอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าคนขายใจร้ายจังเกินไป คอมเมนต์ถัดมาค่ะบอกว่าข้าว10ไข่10หมูชิ้นละ10และก็มีบางคอมเมนต์เข้ามาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะคะว่าแถวบ้านเราราดข้าว1อย่าง40 บาทได้เท่านี้แต่หมูใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะเป็นบ้านเขาเองไม่ต้องเสียค่าเช่าขณะที่คอมเมนต์อีกส่วนเข้าใจเจ้าของร้านและได้เผยว่าข้าว10 บาทไข่บวกค่าต้มค่าแก๊ส7 บาทหมูตีไป10-12 บาทค่าแรงบลาบลาบลาเข้าใจทั้งสองฝ่ายซึ่งเขามีคอมเมนต์เข้ามาอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ